นมัสการครับปู่
อ้าวเจริญเจริญย่ำย่ำสิเที่ยงสิให้ย่ำนี่แม่
เที่ยงพอดีครับปู่
เอ้โอ้ยตีตัวย่ำเที่ยงย่ำโศกย่ำหมานย่ำลำย่ำรวยย่ำถือหวยเล่าตัวนี่แม่มันเป็นย่ำดีตัวโจย่ำนี่แม่ย่ำเที่ยงแม่
แม่นครับปู่
มื้อนี้วันวันวันจันทร์เนาะ
จ้ะ
เออวันจันทร์เป็นวันเสน่ห์เป็นวันรุ่งเรื่องคนเกิดวันจันทร์มีโชคมีชัยเวลาโมโหนี่ศูนย์ก็ไอ้สั้นคุณว่ามื้อนี้ก็มีแขกมาหลายอยู่
จ้ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นมาเล่นน้ำแขกมาหันมื้อนี้ก็เลยอันจักหน่อยอ่าโจก็เลยโทรมาเสียวแนวทางของประเทศลาวว่าหันเขียนเลขศูนย์ในสามตัวโจก็เลยลงเขียนบ่เป็นจักเลขศูนย์เป็นจังไดเลยบ่เขียน
<laughs> ผู้บอกก็บ่มักเนาะผู้เขียนก็บ่มักเนาะ
ผู้พา ผู้บอกก็บ่มักผู้เขียนก็บ่มักศูนย์สามตัวมันก็เลยออกศูนย์ศูนย์
ป๊าดเขาคือล้างใจคักแท้ปู่เจ้าเจ้ามือเพิ่นคือล้างใจทั้งอันผู้เขียนทั้งผู้บอกแท้เนาะ
มันกัด มันกัด เอาปูกับว่ามักแม่สิว่าตั้งไหนสรุป
เนาะ
ปูว่ามักแม่ศูนย์ศูนย์แม่ฉันเห็นอยู่แล้วเขียนตาตัวศูนย์ศูนย์
รัฐบาลไทยเนาะ
จ้า
ศูนย์ศูนย์สามตัวตัดสองตัวนำก็ได้บนทอนตัว
แม่นแต่ว่าบ่มักเสียจังไหนล่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่นอายุสิบสี่สิบห้าก็มีสองตัวหนึ่งเนาะโอ้ยไปเอาศูนย์สามสามศูนย์เพิ่นก็บ่มา
เออ แม่น
เอา
ก็จังว่าเขาเจ้ามันก็ดวงเพิ่นดอกเพิ่นตีเอา
จ้ะ
เพิ่นได้ยินเสียงโจเว้าล่ะมาเขียนเก้าศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สามอย่างแน่เพิ่นว่าเอาประเลขสามศูนย์สามตัวคือบ่เขียนลงจักสองตัวแน่เพิ่นน่ะเขาว่ากัน
โอ้ยเนาะอันนี้ก็สมองตื้อเนาะก็โอ้ยขออภัยเลย เอฟ ซี หัวบ่ทันเนาะกับปู่เนาะ
มันก็ แม่นคิดว่าท่านแล้วผู้ชายสามคนเนาะมาเขียนเลขศูนย์สามตัวก็ได้ลงให้แน่จักคู่หนึ่งแน่ศูนย์สองตัวว่าท่านเขาว่ากัน
<laughs>
ว่าแต่แม่นนี่แหละแม่นบ่ละโจว่า
แม่นอยู่ตัวใดปู่ซั่นปู่ก็เก้าสามศูนย์พู้นละปู่ก็ได้ <laughs> ศูนย์ศูนย์บ่เอาบ่ปู่ก็ยังเว้าอยู่เดะแต่หั้นบ่เขียน
แม่นบ่มักกันอยู่
ก็ยังว่าอยากหัวอยู่เนาะปู่เนาะศูนย์ศูนย์บ่เอาบ่ปู่นี่ <laughs> วันนี้สิไปเพื่อนบ้านลาวค่ะปู่
บ่เอาดอก อ่าเพื่อนบ้านเล่า เอาบนก็
ฝันอยู่บ่ค่ะปู่เมื่อคืนฝันละบ่เรื่องไหน
เอาแต่เลขคำนวณแต่ว่าเลขฝันนี่เอาตัวนั่นละเอาตัวอ่าที่ฝันนั่นละ
เอา
ที่ฝันอ่าฝันว่าอ่าวัดหลวงปู่ต้นนั่นละ
ตัวใดล่ะครับปู่
หกแปดแปดหก
เอาเลขฝันเนาะ
เออเลขฝันนี่หกแปดแปดหก
ฝันหกแปดเนาะค่ะ
จ้า
หกแปดแปดหกกลับด้วยจ้ะ
กลับด้วย
ตัว เอาตัวเดียว
แล้วก็อ่าห้าสองสองห้า
ความฝันบอกค่ะห้าสอง
ห้าสองสองห้า
อ๋อผู้ชายเห็นบ่ห้าสอง
จ้าผู้ชาย
กลับน้ำเนาะมาเบิ้ลเนาะมาเจ็ดเจ็ดเนาะมื้อนั้นเนาะ
แมนบัดนี้เอาเลขเลขบนลิงซีลูดซีเลย
บนวิ่งสี่รูดสี่เนาะค่ะปูเนาะ
จ้าอ่าล่องล่องหก
ลองหกค่ะ
จ้าจับจับคู่นี่เอาเก้าซี
ยังก่อเก้าสี่บ่ค่ะ
แมนเก้าซีวงกลมตัวนี้มักก็สุโต
เก้าสี่เนาะค่ะ
อ่าล่องนี่หนึ่งซี
แล้วก็หนึ่งสี่
แมนบนได้นี่สี่สาม
สี่สาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
นั่นมีเท่านั้นละ
อันนี้บนจ้ะ
ผมบาดนี้เลขสามตัวนี่คือห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสามห้าแปดสี่ค่ะ
อ่าห้าห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามค่ะ
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่ค่ะ
อันนี้บนบาดนี้ล่าง
จ้ะ
นะล่างนี่วิ่งหา
ล่างวิ่งห้าค่ะ
จะเอาหกห้า
มีหกห้าค่ะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
สามห้า
สามห้าเบิดแล้วนี่มองเขียนปู
เออเอาเท่านั้นแหละมันก็มีเท่านี้แหละลางเป็นลางบนเป็นบน
อันนี้
กาลังเทียเป็นเป็นไส้
ฟันนี่เน้นที่หกแปดก็หาสองเนาะค่ะหกแปดนี่มันอายุเพิ่นบ่หรือหยังคือปูฮะ
อายุเพิ่นกับเขาเปรียบเมื่อละหาสองแต่ว่าหน้าว่ามาหลินน้ำมือเศร้านี่ ก็เลยที่ใส่นั่นปลาปลาสาดสาดที่เขาปูนางมันเป็นตัว อี บี ซี นั่นละ
จ้ะ
สาดยาง แล้วว่าอะไรเนี่ยเลขศูนย์กับเลขสามมันไปเลย
นาวาว่าศูนย์กับสาม
เนี่ยนะว่าว่าเราหนีเลย
อืม นาวาว่าศูนย์กับสามติ
มา มา มามาเป็นแม่มันเราเข้ามาจังหัน
อืม
อืมก็เลย อ่อน ทำไมไม่บอก หลวงปู่ ก็ เลยถามไม่มาศูนย์สามแลนหนีเลย โอ้
เมื่อวาน
ย
เมื่อวานนี่เราก็บอกถึกอยู่แต่ก็บ่ได้ถามว่าเป็นบุญเป็นงานเนาะ
อ่ะ
นาวาก็ได้
เออเป็นเป็นงาน
จ้ะ
งานสองสองงานคนเนาะ
มันยุ่งเขามีเครื่องเสียงข้างบ้านเพิ่นก็เลยบ่ได้
เขาก็ เพื่อน
บ่ถึกแต่เสาหัวติปู่น้องนาวา หนึ่งห้าเมื่อวานหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
เหนื่อย บอบอกหนึ่งหาที่ก็บอกหาหนึ่ง
จ้ะ
บ่เป็นหน้าว่าอ่าหน้าว่านั่นบอกจุนจุน แต่พัดตาไปเคาะประตูได้ซักผ้าในห้องน้ำมาสั่น
จ้ะ
อ่าเคาะประตูย้ายย้ายย้ายวันนี้วันโชควันร่ำวันรวยวันหมาน อ่าพัดตาฝันเห็นเลขอยู่อ่าโทรศัพท์ยายห้าหนึ่งมันว่า เอามาดูมาดูเอาโทรศัพท์มายายก็ร้องเป็นบ้าติ
อ๋อ
โทรศัพท์ถึงเฮือนยายของห้องน้ำ วันนี้วันโชควันรวยมันรวยนะ มันว่ามันคนบอกจริงหมอนี่
น้องน้องพัตตาแม่นบ่พี่ชายน้องนาวานั่นบ่
ว่าท่าน แมน อันบัดที่นี่ก็เลย ออกมาก็เลยว่าเขาว่าติโตไปซื้อน้ำอาเขาอยู่ดอน อาเขาขายนั่นละขายใต้ดิน ก็เลยไม่ได้ซื้อ มันออกมาออกหาหนึ่งว่าไอ้หน้าว่านี่ไปเล่นกะลุง ป้าไปงานศพแลนไปไปเปิดกะลุง <laughs> เลขอยู่ว่าฝากะลุงสามร้อย
<laughs> โอ้
วันนี้ <laughs> มันว่ามันดื้อช่างเจ้าของเจ้าภาพว่าช่างมันช่างมันมันไปเปิดขึ้นนะมันอยากเบิ้ง
จ้ะ
เขาก็เลยพากันซื้อ ซื้อผู้ละถือผู้ละสองสามหมื่นตัวเลขฝากะลุง
อืมอันนั้นก็เฮาเฮาก็บ่ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะปู่เนาะ
เนี่ย เอออันนี้เป็นอย่าง
อันก็ว่าไป
ตั้งซื้อหลายเพราะว่าเขาพ่อใหญ่นั่นแล้วกี่เราบอกเลข บอกเลขเมนแล้วเราเป็นพระเราซื้อมากก็เป็นจานแล้วก็เลยตายเพราะตายนั่น เขาว่าต้องแม่น เขาก็เรียกลูกหลานน่ะ เออเราบ่มีลูกมีเมียมีแต่หลานน้องน้องพอละเฮ็ดงานศพให้ เขาก็ทุกข์กันยากเขาเลยซื้อถือเพื่อสองสามหมื่นคนน่ะเขาเว้าที่บ่เห็นดอก
เอาอันออกไปแล้วก็แล้วไปเนาะปู่เนาะ เฮาก็สิบ่เว้าถึงดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้ให้เพิ่นนะ
แม่นเล็ก
เอฟ ซี เดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าอีกออกแล้วคือเว้าได้จังซี้นะเนาะ
แม่นแม่น
เอา มื้องวดหน้าจั่งว่ากันใหม่รัฐบาลไทยงวดนี้จังหวะบ่ได้ก็ได้
จ้า
ก็สิเอาเพื่อนบ้านนี่ล่ะลาวพัฒนาไปก่อนเนาะปู่เนาะ
จ้า
เอาบัดนี้น้องนาวาว่าศูนย์สามมาจังหันปู่แล้วก็ไปเนาะกับแม่คุณแม่ของน้องนาวามื้อนี้เนาะ
แม่น
บัดนี้ความฝันก็คือฝันเดิมก็เอาฝันเดิมคืออ่าฝันเห็นหลวงพ่อต้นเพิ่นอายุหกสิบแปดแม่นบ่พ่อปู่
หกสิบแปดอยู่หมู่สิบ
อืม จ้ะ
หมู่สิบ แล้วก็ผู้เปรียบมวยนี่ก็ คนหนุ่มนี่เด้ประมาณอายุห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดปีนั่นแหละคนเปรียบมวย
เขาเจ้ามาเปรียบมวย มาเปรียบมวยอยู่วัดหลวงพ่อต้นผู้ชายสองคนมันก็ออกเจ็ดเจ็ดไปเนาะปู่เนาะ
เออเปรียบ เออ
ผู้ชายก็สินำห้าเนาะนำห้า
เออมันเป็นครู
ก็ห้าสอง จ้ะ
อืมจักสิแม่นดอกตัวไหนมันเป็นครูแต่ดอกเลขตรงนี้ครูมันก็มาออกเจ็ดเจ็ดเลขไงมันมาออกศูนย์ศูนย์
เออเนาะฝันก็โอ้ยไปทั้งเพื่อนบ้านทั้งรัฐบาลไทยปู่นี่ฝันแม่นคัก แล้วก็เลขวิ่งของปู่เนาะค่ะสูตรคำนวณมีสี่เนาะค่ะเน้นที่สี่รองหก
อ่า
เก้าสี่อันนี้บนเด้อเก้าสี่หนึ่งสี่สี่สามเจ็ดสี่เนาะค่ะเน้นเน้นก็คือเก้าสี่ปูชอบเนาะค่ะปู่เนาะ
ว่ามักเก้าสี่
สาม จ้ะสามตัวมีห้าแปดสามห้าแปดสี่ห้าเก้าสามห้าเก้าสี่เนาะค่ะ
จ้า
หลักร้อยมันสิอยู่ห้าบ่ค่ะปู่
แมน
เลขล่างวิ่งห้าเนาะค่ะล่างวิ่งห้ามีหกห้าหกเจ็ดหกสี่สามห้า คันบ่มัก
ก็
คันบ่มักล่างก็เอาแต่บนก็ได้เห็นบ่ค่ะปู่
แมนอ่ะล่าง ล่างนี่คือเป็นล่างบนเป็นบนเนี่ยงวดเนี่ย
จ้ะ
ล่างนี่วงให้ตัวเดียวคือหกหาเนี่ยมัก
อ๋อ อ๋อ วงอยู่หกห้าเอาปู่มักหกห้าวงให้หกห้าเนาะค่ะ
แมน แมนข้างบนนี่วงเก้าสี่ตัวเดียว
จ้ะ เพราะว่าความฝันของปู่นี่โอ้ยประมาทบ่ได้เดะนี่แม่นว่าแม่นตาเห็นเด้อแต่ว่า <laughs> มัน บอกตรงหลายก็บ่ได้เนาะค่ะปู่เนาะมันผิดบ่
เอ้า
ผิดศีลผิดธรรมคือว่าน่ะโอ้ยเนาะแอดก็อยากเขียนให้
<coughs>
เอฟ ซี ดอกแล้วมื้อหน้าก็สิฟังละเอียดเนาะ ฟังเวลาปู่พูดให้มันละเอียดแล้วก็สิเขียนลงให้สุดโตพุ่นน่ะอย่าว่าหลายโตเด้อ เอฟ ซี บัดนี้เด้อ
อืม
เนาะ ศูนย์ศูนย์อันตัวใดบ่มักก็เอาโลดแฮ่งซื้อหลายตัวบ่มัก
<coughs> มันก็บ่หลาย
<laughs> ซื้อหลายๆโลดเป็นบ่ค่ะปู่
พระเจ้าก็ว่ามันก็หลายนี่แหละสิบสี่สี่สิบเอ็ดสิบห้าห้าสิบเอ็ดกับศูนย์ศูนย์สามสามสามศูนย์เท่านั้น
เนาะจริงๆแล้วเนาะค่ะปู่เนาะ
เขาก็วางซ้ำดิบ่ปูว่าปูว่ามักปูกับป้าว่าเก้าเก้าศูนย์สามอย่างแน่ล่ะ
เว้าไปทางอื่นอีกติฟังเอาเด้อความฝัน
ถ้า
เอฟ ซี เนาะปู่เนาะ บางครั้งนี่ปู่ก็สิให้ตรงๆบ่ได้คือว่าก็สิอันนั้นแน่เพราะว่าเป็นพระเนาะ
เออ อืม
บัดนี้ ผู้ใดจับใจความความฝันนี่ก็ฝันเอาแต่ว่างวดนี้ลาวพัฒนานี่เอาฝันเก่าฝันเก่าก็คือฝันเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อต้นอายุหกสิบแปดปี เปรียบมวยผู้ชายเปรียบมวยสองคนก็ตีไปหาสองเนาะค่ะปู่เนาะอันนี้ความฝันชอบก็เอาบ่ชอบก็บ่เป็นหยังหรือสิเอาคำนวณก็ได้เนาะค่ะพ่อเนาะปู่เนาะ
อ่า จ้า
อืมเป็นเพียงแนวทางเอาสิรีบโหลดให้เพิ่นเบิ่งเนาะ ว่า
จ้า
แนวทางลาวพัฒนา มื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะค่ะ ก็เอาไปเบิ่งก่อนก็ได้เด้อบ่บ่ทันตามก็ได้ผู้ใดเข้ามาใหม่เนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า จ้า
เอาปู่บัดนี้ฝาก อิหยังถึง เอฟ ซี
เอาเด้อ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนเด้อผู้ใดฟังรายการโจกะให้ มีเงินมีทองสุผู้ทุกคน โจนี่พารวยโจนำพาไปหาสิ่งที่ดีที่งาม หาผ้าลำพารวย พ่อได้กินได้ทานถือห้าบาทสิบบาทก็ดีใจพอเงินเทวดา กันก็บ่มีผู้ใดบอกเลขถือสุงวดละมือผู้ใดคำนวณเลขถือสุงวด อันนี้ก็เฮ็ดไปซื่อๆดอกห้างเทียเป็นบุญ อันเยอะซื่อๆหลายมันก็จะเป็นไรเสมอท่านว่าคิดเลขคิดหยังไปเล่นไป แล้วก็สวดมนต์นี่เสียงดังเหือตอกมีกำลังวังชาเป็นว่ามาแต่ว่าก็เลย เฮ็ดให้ญาติโยมมาลังเทียมันเขาพอได้กินได้ทานพอได้ใช้ อ่าเพราะว่ามันก็เป็นการแนวทางซื่อๆโอ้เล่าก็จะให้ญาติโยมอยากให้ เอฟ ซี ร่ำรวยสุผู้ทุกคน อ่าเราก็อยากให้มีกินมีทานเราเลี้ยงตนผู้บ่มีก็บ่มีจักบาท มีก็ได้โตเราก็มีความเมตตา สงสารผู้ห่างบ่มีหาลังเทียได้แนวทางที่ดีผู้มีสุขมีไส้ ซื้อก็หาได้ถือได้กินได้ทานเด้อมื้อนี้ให้สุขให้หมาน ให้ร่ำให้รวยสุขผู้ทุกคนเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นหงโพงไส้ ของลูกของหลานต่อไปเด้อผู้ใดลงจากเบิ่งรายการโจพารวยไก่รวยสมเสียงขอให้มีเงินสุขผู้ทุกคนเด้อสาธุ
สาธุค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
กราบนมัสการค่ะ ค่ะแนวทางเนาะค่ะปู่รุ่นเมตตาแล้วเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องเอาชอบบ่ชอบก็บ่ว่ากันเนาะค่ะแต่ว่าอ่าลาวสองงวดหลุดเนาะค่ะมาเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะ คันบ่ทันได้มั่นใจก็บ่ก็บ่ต้องอ่าบ่ตามก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าถ้ามั่นใจหรือชอบแนวทาง ก็จั่งว่ากันเนาะค่ะเนาะ สำหรับ ความฝัน ฝันแล้วก็สูตรคำนวณเอาไปเพื่อนบ้านมื้อแลงเนาะค่ะรอบสองทุ่มครึ่ง เพื่อนบ้านก่อนเนาะก่อนจะไปอ่ารวยรัฐบาลไทย วันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเด้อค่ะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบูสุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดนี้งวดหน้านี้งวดสิมานี่ให้ถึกรางวัลที่หนึ่งให้ร่ำให้รวยไปมื้อแลงนี่เพื่อนบ้านก็ขอให้ร่ำให้รวยมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ